สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่กูสุคนนะคะเด้อวันนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับแซ่บสไตล์ยายดวงจ้ามาพบพ้อกันช่วงบ่ายๆเวลาเก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมก็คือความแซ่บจ้า วันนี้ยายดวงมีแนวกินมาสู่พี่สู่น้องคือเก่าจ้าก็คือตำบักหุ่งกับขนมเส้นนี่ล่ะจ้ะง่ายๆเมนูสบายๆ เมนูสบายๆค่ะมื้อนี้บ่ต้องยุ่งยากอิหยังหลาย เนาะ โอเคบ่เว้าหลายใหญ่ทางจ้ะลุยเลยคือสูตรของยายดวงยายดวงบ่ค่อยกินเผ็ดเด้อ กินเผ็ดจัดจ้านหลายมันบ่ดีค่ะเอาสูตรไผสูตรมันเนาะแซ่บไผแซ่บมันผู้เพิ่นมักกินเผ็ดก็สไตล์เพิ่นสไตล์เราก็คือกินแบบพอดีพอดีเพื่อเอ่อบ่เป็นการแบบทำลายสุขภาพเจ้าของปานใดจั่งซี้นะ กินข้าวกันไปจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อมากินตำบักหุ่งนำยายดวงกับขนมเส้น สงสัยจะได้ซื้อขากล่องใหม่ให้ได้บุพี่น้องเพราะว่า มันต่ำ มันต่ำหรอกอะ ถ้ายามใดก็บังหน้าเจ้าของ อืม อืม อืมจับ โอ้ยผัก <coughs> บังหน้า แซ่บแฮงพี่น้อง อืม มาเด้อมาเด้อ แซ่บ อืม โอ้ยมีแห้งเนาะได้กินตำบักหุ่ง อืม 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 ปาปริก้าก็แซ่บพี่น้อง อืม อืม แบบโมงครึ่ง อืม แบบโมงครึ่ง อืม อืมแซ่บ อืม แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแซ่บ <coughs> มาเด้อ อืม อืม ยำ ยำแขวกวดๆอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืม คลิปใดก็มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งขนมเส้นนี่กินได้บ่เบื่อเนาะ <coughs> ย่ำไปหั่น กินได้ซุมื้อค่ะของพวกเนี่ย อืม <coughs> ไปไสมาเมื่อยๆเดินทางไกลกะ ตำนี่แหล้วช่วยได้ อืม อืม โอ้แซ่บพี่น้องบ่มีคำบอก อืม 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 บักหุ่งข่อยหยาบไปบ่ฮึ อืม มันนี้ออกครึมๆจักหน่อยแสงก็เลยบ่พอ เดี๋ยวฮอดสิหมดแล้วล่ะพี่น้อง อืม ใกล้สิหมดหน้าร้อนแล้ว อืม อืม เดี๋ยวฝนก็ลงเห็ดก็สิออกหลายกว่าเก่าพี่น้อง <coughs> อืม อืม สั่งมาพ่อ ออกมืดๆจักหน่อย เด็กน้อยเลิกโรงเรียนพอดี อืม บักหุ่งข่อยหยาบไปบ่ฮึ <coughs> เสียงยำกวดๆอยู่คือยำแควเนี่ย อืม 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 ขนมเส้นนี่ถึงได้ถึงกันเนาะ กินได้บ่มีเบื่อพี่น้อง อืม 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 บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง มาเสียงกินบรรยายแทน อืมอืม อืม อืม เมื่อกี้แดดออก เริ่มขึ้นอีกแล้ว ฝนจะตกจะเหมือนหนาวฮ้อนพี่น้อง อืมดีเข้าตา อืม อืม <coughs> สับเลย อืม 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 โอ้แซ่บแฮงพี่น้อง <coughs> อืม แซ่บแห้ง อืม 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 ขออภัยพี่น้อง <coughs> แก๊สออก อืม อืมแซ่บคักแซ่บเนี่ย คนอีหยังมาเฮ็ดแซ่บนะ อืม มักหลายตำบักหุ่งกับขนมเส้น อิ่มแล้วจ้า แซ่บแซ่บตำบักหุ่งกับขนมเส้น เมนูง่ายๆเนาะสบายๆ กินช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าก็ติดตามว่ายายดวงเส้นหนังสือกินนะอย่าลืมกดติดตามให้ยายดวงด้วยจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ